สวัสดีค่ะกิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะวันนี้วันที่เอ่อสิบแปด ตุลาคมนะคะเอ่อวันนี้มาดูที่ time frame daily นะ กรอบราคา daily ด้านล่างสร้างแล้วนะครับ เมื่อวานยังไม่เห็นนะ วันนี้มาแล้วนะคะ ก็คือเซตตัวอยู่ที่ หนึ่งหกสี่ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ แต่สังเกตอะไรไหมข้างบนยังไม่มีกรอบราคาระดับ daily นะ แต่ที่เราเห็นคือกรอบราคาด้านบนของระดับ weekly นะคะที่ หนึ่งหกสองเก้าจุดสามเก้า แล้วก็ระดับเลเวลนี้เลเวลศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยยังไม่หายไปไหนเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เป็น support monthly ที่ หนึ่งหกแปดเจ็ด ตอนนี้turn มาเป็น resistance ใกล้บ้านของ Time Frame Daily นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าโดยมุมมองของเราในภาพใหญ่ก็เฮ้ยตรงนี้หรือเปล่านะ อาจจะเป็นเซตตัวเป็นระดับ resistance หลักของ Time Frame Daily นั่นเอง มีความเป็นไปได้แค่ไหนวิเคราะห์ indicator ตัวอื่นด้วย อย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อวานนะคะว่า Blue Dot มาข้างล่างเนี่ย ราคาก็เริ่มแบบกดไม่ลงแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะยังเป็นขาลงอยู่นะคะ time frame นี้ แต่แรงขายไม่มีแล้ว แล้วก็แรงซื้อไม่มีด้วยเนี่ย ก็หมายความว่าราคาอาจจะไม่ลงต่อเพิ่มเยอะ แต่ว่าก็ยังดันไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นทรงเหมือนจะเป็น sideway ในกรอบเนาะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คนะคะใน time frame ย่อยกว่านี้ดีกว่าว่าวันนี้นะครับสัญญาณ Blue Dot เนี่ยจะทำงานไหม คือจะดันขึ้นไหมนั่นเอง มาดูสี่ชั่วโมง time frame สี่ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานนะครับกรอบด้านบนของเขาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง นะ เมื่อวานดันขึ้นไปเกือบจะ test หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง แต่ไม่ test นะคะไปจอดอยู่ที่เอ่อแถวบริเวณ หนึ่งหก ใช่เมื่อวานไหมเนี่ย ใช่ ไปจอดอยู่ที่บริเวณ หนึ่งหกหกแปด นะคะ ไปไม่ถึงไปไม่ถึงฝั่ง แล้วก็ทุบราคาลงมาใหม่ใน time frame ย่อยเนาะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วภาพรวมนะคะ ยังติดอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงเมื่อวานนะ เมื่อวานกรอบล่าง สี่ ชั่วโมงอยู่บริเวณ หนึ่งหกสี่สาม หนึ่งหกสี่สาม หนึ่งหกสี่แปด ประมาณนี้แหละ แต่วันนี้นะคะกรอบ สี่ ชั่วโมงเซตตัวใหม่ปรับตัวแคบกว่าเดิมนะครับ อยู่ระหว่าง หนึ่งหกหกศูนย์จุดเจ็ดสี่ กับ หนึ่งหกสี่หก นะคะ ซึ่งกรอบนี้ก็ ดูเหมือนจะไม่กว้าง แต่จริงๆเราก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดเลยนะ จริงๆ Red Dot มาแล้วข้างบนนะคะรั้วมันบังนะคะก็กดราคาลงมาค่อนข้างเยอะแหละ แต่ว่าขึ้นไปแล้วก็เทลงมาขึ้นเท่ากับลง ลงเท่ากับขึ้นประมาณนี้ แล้วก็มาอยู่ เหมือนกับบริเวณที่เดิมนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะของการ sideway กรอบกว้างใน time frame สี่ ชั่วโมงนะคะซึ่งเมื่อวานความกว้างของเอ่อกรอบราคาก็อยู่ที่ประมาณค่าเฉลี่ย สองพันสี่ร้อย กว่าจุดเนาะ วันนี้หดลงมาหมายความว่าราคามีโอกาสที่จะถูกบีบแคบลงกว่าเดิมนะคะ ก็ดูสัญญาณของ Blue Dot Red Dot แล้วกันวันนี้ Blue Dot ยังไม่มาข้างล่างเนี่ย ความหวังในการ test ซ้ำ หนึ่งหก สี่หก ก็ยังมีค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ เอ่อแล้วดูสัญญาณแรงซื้อแรงขายหน่อย ตอนนี้แรงซื้อแรงขายเนี่ยไม่มีทั้งคู่เลยนะทุกคนก็เป็นทรง sideway นะคะ อาจจะตบขึ้นตบลงนะคะอยู่ระหว่างกรอบราคาของสี่ชั่วโมงนี่แหละ ระหว่าง หนึ่งหกหกศูนย์ กับ หนึ่งหกสี่หก นี่แหละ ก็ หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุดเนาะ ถ้าตบขึ้นตบลงก็เล่นมันอยู่ทีเดียวนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้เราเอ่อติดตามดูช่วงเย็นด้วยนะคะ ว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่รุนแรงขึ้นหรือเปล่า ก็คือจริงๆแล้วมันไม่มีข่าวในตารางที่ดูน่าตกใจนะ แต่ก็ อย่าลืมเอ่อระมัดระวังข่าวนอกตารางก็ก็ดีเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ตลาดแบบเหมือนถูกบีบเข้าสามเหลี่ยมอะเนาะ แรงซื้อแรงขายบอกไปแล้วว่าไม่มีทั้งคู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงตลาดนิวยอร์กมาลุ้นกันแล้วกันว่าแรงซื้อกับแรงขายเนี่ยใครจะฟื้นนั่นเองนะคะ แต่มุมมองของ time frame สี่ชั่วโมงคือสัญญาณ bull ยังไม่มาก็ยังมีโอกาส test ซ้ำหนึ่งหกสี่หกนะคะ แต่ว่าจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องติดตามดูอีกที ไปดู time frame ย่อยกว่านี้นิดนึง ที เอช หนึ่ง ที เอช หนึ่ง ตอนนี้นะคะกรอบราคาเนี่ยบีบแคบเข้ามากว่าเดิมอีกนะคะ ที่ หนึ่งหกสี่แปด กับ หนึ่งหกห้าเจ็ด นะคะ ซึ่งความกว้างของเขาก็ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าจุดนะคะ ดันขึ้นดันลงระหว่างตัวของเอ่อ รั้วหรือว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ แต่เราเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะว่ายังไม่แตะ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame นี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือถ้าเขา test บริเวณนี้ หนึ่งหกสี่หก แล้วไม่ผ่านก็ระวังราคามันจะ ย้อนขึ้นอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของ เอช หนึ่ง ไปดู สามสิบ สามสิบ เห็นการสร้าง balance ของ Overbought Oversold นะคะ อย่างที่บอกว่าว่าราคาถูกบีบเข้าสามเหลี่ยมเนาะ ถ้าเราดูจาก Overbought Oversold เนี่ย คือสัญญาณมัน balance กันแล้วนะ คือเนี่ยมีติ่งสองติ่งเท่ากันและ และถ้าไม่หลุดบริเวณนี้เลย สี่หกถึงสี่ เอ่อ หนึ่งหกสี่แปดถึงหนึ่งหกสี่หก เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้น ถ้าขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นก็คือต้องขึ้นสูงกว่า หนึ่งหกหกแปด นั่นเองนะคะ โอเค สิบห้า สิบห้า เห็นชัดขึ้นเนาะ คือข้างล่างเป็นสีขาว ข้างบนเป็นสีเหลือง บีบเข้าอีกก็เป็น baby ทั้งคู่เนี่ย ก็หมายความว่าจุดวัดใจของคุณวันนี้คือบริเวณนี้นะ หนึ่งหกสี่แปด กับ หนึ่งหกสี่หก นะ ถ้าไม่ผ่านแถวแถวนี้ก็คือทองคำนิสัยเวลาเขา test เขาชอบแหลมและทิ้งไส้นะคะ เพราะฉะนั้นแนวรับบริเวณนี้ หนึ่งหกสี่แปด หนึ่งหกสี่หก หรือว่า ตรงนี้เลย Daily Low ที่ หนึ่งหก สี่สามจุดเก้าห้า ก็มีโอกาส test นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันจะยืนแท่งหรือเปล่า นั้นก็คือต้องติดตามดูโดยเฉพาะ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ แต่มุมมองโครงสร้างทางเทคนิคแล้วเนี่ย ถ้าไม่หลุดบริเวณนี้แล้วก็ยังมีโอกาสขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งข้างบนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นได้นะครับ ก็มาเช็คระดับของ resistance สำคัญดีกว่าว่า ถัดจากกรอบ สี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งหกหกศูนย์ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญอยู่ตรงไหน คือตรงนี้นะคะ daily high หนึ่งหกหกแปด ที่เดิม ถัดมา หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง ที่ยังไม่ test แล้วก็ถัดขึ้นมาอีกคือ หนึ่งหกแปดสอง และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันนั้นสูงกว่าแนวศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งหกแปดเจ็ด นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหกเก้าหนึ่ง โอเค อันนี้คือเช็คด้านบนแล้ว ทีนี้มาเช็ค support ข้างล่างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขาลงก็ยังคงแข็งแรงนั่นแหละใน time frame ใหญ่อย่าง สี่ ชั่วโมงกับ Daily นะคะ ถ้าราคาหลุดบริเวณนี้ล่ะ หนึ่งหกสี่หก หรือว่า หนึ่งหกสี่สาม เนี่ย เลเวลถัดมาของ support คือ low เดิมนะครับ ที่สร้างเป็นกรอบล่างของ Daily แล้วที่ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ ถัดลงมานะคะ เป็นสุดระยะสวิงรายวันนะคะ ที่ หนึ่งหกหนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งหกหนึ่งสี่ นะครับ ที่เป็น low เดิมที่เคยลงไปต่ำสุดเมื่อหลายเดือนมาแล้วนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ โดยสรุปภาพรวมวันนี้คือเป็นลักษณะ sideway นะคะ เพราะว่าแรงซื้อแรงขาย time frame ใหญ่ไม่ค่อยมีเลยนะคะ แต่ใน time frame ย่อยอาจจะมีการเคลื่อนไหวนะคะ ติดอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้าดูลักษณะการแบบไม่มีอะไรกระตุ้นเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังโครงสร้างทางเทคนิคที่เราวิเคราะห์ให้ใน time frame เอ็ม สิบห้า เนาะ คือถ้าไม่ทดสอบบริเวณนี้แล้วไม่ยืนแท่งนะครับ ลงไปข้างล่าง ระวังมันตีกลับขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งข้างบน โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย